ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ 20 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง จงปฏิบัติด้วยความเชื่อและมีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ ความเชื่อก็เช่นกัน ถ้าไม่มีการประพฤติ การกระทำและการกระทำแห่งความเชื่อฟังที่สนับสนุน โดยตัวเองก็จะขาดฤทธิ์อำนาจ ไม่ทำงาน ตายแล้ว ยากอบบทที่ 2 ข้อที่ 17 ฉบับ AMPC พี่น้องลองพิจารณาตัวอย่างของชายคนหนึ่งในกิจการบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 16 ที่เป็นง่อยแต่กำเนิด มาขอทานที่ประตูพระวิหารที่เรียกว่าประตูงาม พระเยซูเจ้าเองเคยอยู่ในพระวิหารแห่งนั้นหลายครั้ง แต่สภาพของชายคนนั้นก็ไม่เปลี่ยนแปลง แต่วันหนึ่ง เปโตรและยอห์นเดินผ่านไปก็ขอเงิน จากนั้นพระคัมภีร์กล่าวว่า เปโตรมองดูเขาอย่างตั้งใจ แล้วพูดว่า จงดูเราเถิด คาดหวังว่าจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง ชายคนนั้นจึงให้ความสนใจกับพวกเขา เปโตรจึงป่าวประกาศว่า เงินและทองเราไม่มี แต่สิ่งที่เรามีนั้นเราจะให้ท่าน คือในพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเร็ธจงเดินเถิด แล้วเปโตรก็จับมือขวาของเขาพยุงขึ้น ในทันใดนั้น เท้าและข้อเท้าของเขาก็มีกำลัง ลองจินตนาการว่าถ้าชายคนนั้นขัดขืน ขณะที่เปโตรพยายามดึงเขาขึ้นมา เขาก็อาจไม่ได้รับการอัศจรรย์ของเขา การเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ในชีวิตของชายคนนี้ เกิดขึ้นเพราะว่าการเรียกร้องให้ปฏิบัติได้รับคำตอบ เขาได้รับพระคำพร้อมกับการกระทำที่สอดคล้องกัน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณได้รับพระคำเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองและการเงินของคุณ สิ่งสำคัญคือต้องสนับสนุนด้วยการกระทำที่ถูกต้อง สถานการณ์ของคุณอาจยังคงเหมือน ถ้าปราศจากการดำเนินการใดๆ ยกตัวอย่างเช่น 2 โครินธ์บทที่ 8 ข้อที่ 7 ฉบับ NIV กล่าวว่า แต่เหมือนที่ท่านเป็นเลิศในทุกด้าน ไม่ว่าในความเชื่อ ในวาจา ในความรู้ ในความกระตือรือร้นอย่างเต็มเปี่ยม และในความรักที่ท่านมีต่อเรา ก็ขอให้ท่านเป็นเลิศในการพระคุณแห่งการให้นี้เช่นกัน คุณทำอะไรเมื่อคุณใคร่ครวญถึงความจริงข้อนี้ ขั้นแรก จงเข้าใจว่าพระคำมีฤทธิ์อำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของคุณได้ พระคำนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่คุณ ผ่านทางฤทธิ์อำนาจและพระวิญญาณของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อพระคำมาถึงคุณ เหมือนกับที่เราอ่านใน2โครินธ์บทที่8ข้อที่7ข้างต้น จงตระหนักรู้ถึงการเรียกร้องให้ปฏิบัติที่มาพร้อมกับพระคำนั้นและตอบสนอง พี่น้องคะ เมื่อใดก็ตามที่คุณได้รับการกระตุ้นเตือนจากพระคำหรือในวิญญาณของคุณอ่านเป็นผลมาจากพระคำ อย่าลังเลหรือรอ จงคว้าช่วงเวลานั้นและตอบสนองทันที โดยการกระทำด้วยความเชื่อ คุณวางตำแหน่งตัวเองเพื่อประสบกับพระพรที่อัศจรรย์ของพระคำ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระสิริแห่งพระคำของพระองค์ และการเปลี่ยนแปลงที่ข้าพระองค์ประสบแม้ขณะนี้ เมื่อพระคำของพระองค์หยั่งรากในวิญญาณของข้าพระองค์ ทำให้เกิดผลแห่งความชอบธรรมในตัวข้าพระองค์ ข้าพระองค์ตอบสนองและดำเนินการตามพระคำของพระองค์ ดังนั้นพระสิริของพระองค์จึงถูกพบเห็นในชีวิตของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ประสบกับความบริบูรณ์แห่งพระพร และการจัดเตรียมอันอุดมของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชนม์ และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์